เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unbox นะครับเป็น Headset หูฟังจาก FiFine นะครับซึ่งได้มาจากงาน Photo Fair ที่ผ่านมานี่เองครับที่บูธ Advanced Photo System นะครับเป็นหูฟังที่จูนเสียง แล้วก็ทำไมโครโฟนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า แกะกล่องแล้ว แล้วก็เอามาใช้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่คือหูฟัง FiFine นะครับรุ่น H6 นะครับรุ่น H6 หน้ากล่องเนี่ยเขียนว่าเป็น Gaming Headset นะครับดูหน้าตาเนี่ยจะเป็น RGB หน่อยๆนะครับเป็นแบบเล่นเกมครับเล่นเกม และที่สำคัญเนี่ยเขามีชูโรงไว้ว่าเป็น 7.1 Virtual Surround Sound นะครับหมายความว่ามัน จำลองนะครับเสียงแบบ 7.1 ด้วยคือดูหนังฟังเพลงที่คอมพิวเตอร์ได้ปกตินะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็น USB นะครับก็เสียบที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ PC นะครับด้านข้างเนี่ยจะเขียนว่าเป็น อะไรเนี่ย Ampligame นะครับ Ampligame ก็คือเป็นหูฟังเกมนั่นแหละนะครับหูฟังเกม ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ข้างในนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับจะมีหูฟังมีตัวไมโครโฟนครับแล้วก็มีตัว control เป็น USB นะครับอ่ะสเปคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน FiFine Thailand หรือว่า Advanced Photo System นะครับนี้เรามาแกะกล่องกันดูก่อนครับ เปิดมาปุ๊บ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ คือมี Manual Guide นะครับ เป็น User Guide นะครับ User Guide ก็ มีวิธีบอกเขียนอะไรเรียบร้อยนะครับ เก็บไว้นะครับเก็บไว้ แล้วก็ที่สำคัญ คือตัวหูฟังเลยนะครับ ตัวหูฟังเลย มีอะไรเนี่ย โอ้เป็นผ้านะครับ เป็นถุงแล้วกันเป็นถุงเก็บหูฟัง ให้มาเป็นหนังนุ่มนะครับ หนังนุ่มบางครับ สกรีนข้างหน้าว่าเป็น FiFine เห็นไหม จึ๊บ เนี่ยนะสกรีนว่า FiFine นะครับ โอเค ด้านในก็เป็นหนังเงานุ่มๆครับ จะได้ไม่เป็นริ้วเป็นรอยนะครับ คราวนี้ตัวพระเอกเราก็คือตัวหูฟังนี่เองครับ ปึ๊บเปิดมาก็ ไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้คือหูฟัง หูฟังสามารถดึงออกนะครับ ดึงออกแล้วก็ใช้เป็นหูฟังอย่างเดียวได้ ต้องการจะใช้ไมค์ก็เสียบไมโครโฟนตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวหูฟัง FiFine นะครับ เอามาก่อน ตอนนี้เป็นหูฟัง FiFine H6 ครับ หน้าตาเนี่ยจะค่อนข้างแบบเรียบนะครับ เรียบหรูไม่มี อะไรที่มันดูเป็นแบบ หวือหวาอะไรครับ เป็นหูฟังเรียบเลยเรียบนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นโลโก้ไอคอนของ FiFine คือเป็นเหมือนหน้ายิ้มนะหน้ายิ้มทั้งสองข้าง เวลาเสียบแล้วจะมีRGB นะครับ มีแสง แล้วก็เป็นหูฟังที่ยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่น ได้พอสมควรนะ ไม่ถึงกับกางออกขนาด แบบยาวไปขนาดนั้นนะครับ ก็ ใช้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดต้องการขยายนะต้องมีขยายตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งปึ๊บ ก็ โอเคครับสำหรับหัวเล็กหัวใหญ่ได้หมด มียืดให้นิดหน่อยครับ ไม่ต้องยืดเยอะแค่นี้พอแล้วนะครับ แล้วก็วัสดุมาค่อนข้างแบบดีนะครับ เป็นเบานะครับ น้ำหนักเบา ส่วนตัวครอบหูฟังเนี่ยเป็น นิ่มๆนะครับ เป็นโฟมนิ่มๆนะครับ ก็ หูฟังพวกนี้จะใส่แล้วจะมีความอับชื้นหน่อยๆนะครับ เป็นสไตล์ปกติครับ ก็ ใช้แล้วก็ทยอยขยับหน่อยนึงครับ แล้วก็มีรูใส่ไมโครโฟนนะครับ ด้านกลางครับ ด้านกลางเนี่ยเป็น control นะครับ control ครับ volume บวกแล้วก็ลบ แล้วก็ตัวปรับเป็น 7.1 เอาไว้ฟังเพลง ดูหนังฟังเพลง โอ้มีปรับ EQ ด้วยนะมีปรับ EQ แล้วก็ตัวอะไรเอ่ย น่าจะเป็น อ๋อ ตัว mute ไมค์นะครับ นี่คือเป็นสวิตช์ mute ไมค์คือ mute ไมค์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นแบบปุ่มกดนะครับมันง่ายก็จริงแต่มันมีโอกาสเสี่ยงไปโดนการทำปุ่ม mute ไมค์อย่างนี้เนี่ยคือเป็นสไลด์คือเราตั้งใจจะ mute นะครับ ก็มีไอคอนบอกนะครับ ตัวเล็กๆ บางๆ จางๆ นี้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังนะครับ ลองฟังดูว่า ไมค์จาก headset ตัว FiFine H6 ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นหูฟังแบบ plug and play นะครับ คือเรา import เข้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นเลยนะครับ เป็น audio input ครับ แล้วก็เลือก อันนี้ขอเลือกเป็น FiFine H6
แล้วก็เลือกเลยครับ
ก็เลือกเลยครับ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น
FiFine Headset
FiFine Headset
นี่ครับ
นี่ครับ
เจอเลย
เจอเลย
ปั๊บ
ปั๊บ
แค่นี้ครับก็น่าจะเข้าแล้วเดี๋ยวขอปิดไอ้ไมค์ตัวหนึ่งก่อนปั๊บ
แค่นี้ครับก็น่าจะเข้าแล้วเดี๋ยวขอปิดไปไมค์ไปตัว ตอนนี้น่าจะเป็นเสียงจาก ไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวขอลองใส่ดูก่อน โอ้ ตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงที่ค่อนข้างดังนะครับ ขอลดลงเสียงนิดนึง โอเคครับ อันนี้น่าจะ พอดีนะครับ น่าจะพอดี เพราะว่าพอใส่หูฟังแล้วเนี่ยมันจะตัดเสียงข้างนอกไปหน่อยหนึ่งก็เหมือนจะพูดอยู่คนเดียว แต่ว่าเราจะไม่ได้ output เสียงตรงนี้ครับ น่าจะ output ได้ เดี๋ยวขอลอง ปรับ output ออกมาให้ได้ยินก่อนนะครับ โอเค ในหูผมเนี่ยได้ยินแล้วนะครับ ได้ยินเสียงตัวเองเพราะปรับมอนิเตอร์ก็ขอลดลงนิดนึง นะครับ ลดเสียงก็ตรงนี้ โอเคนะครับ แต่ว่าข้างนอกได้ยินไหมข้างนอกโอเค ข้างนอกไม่ได้ยินครับ ตอนนี้เนี่ยได้ยินเสียงที่ headset ผมเองด้วยนะครับ คือปรับให้มันเป็นมอนิเตอร์เข้า loop หู ก็ถือว่าการ delay เนี่ยมีนิดเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าพูดไปแล้วกังวลว่าจะ delay พูดสับสนอะไรนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติ คิดว่าใช้งานยาวๆได้นะครับ ก็มีบวกลบตรงนี้นะครับ อันนี้คือลบ volume ที่หูฟังนะครับ อันนี้คือ0เลย จะไม่ได้มีบอกเป็นเลเวลอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะไปโชว์ที่คอมพิวเตอร์ครับ โชว์ที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง คือมันเป็นเหมือนหูฟังรีโมทที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสวิตช์7.1 เฮ้ย 7.1 แล้วเนี่ยมันดู เสียงมันออก surround แบบ ด้านข้างอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดออกนะครับจุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเสียงจาก headset อย่างเดียวนะครับ ก็เอาไว้ฟังเพลง ให้มันมี mood tone ให้มันมี dynamic นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ mute นะครับ mute ก็คือปรับตรงนี้นะครับ นี่คือสไลด์ พอสไลด์ปุ๊บก็จะ mute นะครับ พอต้องการเสียงมาก็มานะครับ คราวนี้เนื้อเสียงของไมค์เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ คิดว่าน่าจะได้ยินแบบชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างดังด้วยซ้ำเพราะมันอยู่ตรงปากเราเลยนะครับ ต้องมาคอยลดลงนิดหนึ่งนะครับ ที่ต้องเอามาใช้หูฟังแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยการรีวิวของบนโต๊ะเนี่ยครับ มันเอาไมค์มาวางอย่างนี้เนี่ย มันก็เกะกะไม่ได้นะครับ บางทีเราต้องใช้ไมค์ออก ใช้เป็น wireless นะครับ แล้วก็บางทีก็ย้วยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ถนัด ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังแบบนี้แล้วก็เป็นงานที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะต้องมาติดหูฟังอะไรเนี่ย หรือจะเป็น headset แบบนี้เลยเนี่ย ก็คิดว่าใช้แบบนี้ก็สะดวกนะครับ เอาของมาให้ดูกัน แล้วก็เสียง คิดว่า FiFine เนี่ยจูนเสียงมาเหมือนไมโครโฟนนะครับ เหมือนไมโครโฟนตัวเนี้ยครับ อันนี้ก็คือจูนเสียงมาค่อนข้างดีนะครับ จะไม่ค่อยป้องแป้งอะไร จูนเสียงมาได้กลางๆ แล้วก็เป็น EQ เสียงมารู้สึกมาจะมา สำหรับงาน voice โดยเฉพาะนะได้อย่างดี ถึงแม้มันจะไม่ได้หนาอ้วนอะไร แต่ว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดทำงานต่อได้ EQ balance ต่ออะไรเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ เสียงไม่เละจนเกินไปนะครับ แม้กระทั่งเสียง headset แบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า มันจะได้ยินเนื้อเสียงที่ค่อนข้างแบบ คมชัดนะครับ แล้วก็น่าจะตัด noise หน่อยๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูตอนแรกที่ใช้ไมโครโฟนแบบนี้เนี่ย เสียง noise อื่นๆเนี่ยอาจจะมีเข้านะครับมากกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ก็เป็นหูฟัง headset ที่ มัน อเนกประสงค์แล้วก็ดูเล็กๆครับ ปกติ headset แบบนี้เนี่ยมันจะอันเบิ่มเลย มันจะอันใหญ่ บวมแล้วก็อะไรไม่รู้เยอะแยะหนักด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ดูทะมัดทะแมงนะครับทะมัดทะแมงซุ้มเสียงเนี่ยโอเคมากนะครับโอเคมาก คราวนี้อยากให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็น RGB นี่คือเป็นไฟ RGB นะ อันนี้เป็นแสงนะครับ เป็นแสงเห็นไหม เป็นแสง RGB คือเบาๆ แล้วก็คอย random วิ่งไปนะครับ มันทำให้ ดู วัยรุ่นสบายตานะครับ ก็ไม่ได้ติดอะไรใครที่ ไม่ได้ติดเรื่องของ RGB อะไรพวกนี้เนี่ยก็ช่างมันนะครับ คนเห็นก็ทัก คนไม่เห็นอย่างนี้ก็ไม่เห็นละนะครับ ถ้าเกิดว่า move อย่างนี้หน่อยก็จะเห็นละนะครับ มันรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยคือใส่ พูดกันสดๆตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างสบาย แล้วก็ ทะมัดทะแมงนะครับ ที่สำคัญสายยาวมากนะครับ สายยาวมาก ยาวประมาณ 2 เมตรกว่ามั้งคือพวกอะไรต่างๆ USB พวกนี้ถ้าเป็นสายยาวๆเนี่ยมันก็จะได้เปรียบนะครับ มันจะได้ต่อ เคสหรือว่าคอมที่มันอยู่ไกลๆได้ที่มันอยู่ต่างระดับกันเนี่ยมันก็เคลื่อนตัวได้ง่ายนะครับ มัน ไม่ตันจนเกินไปนะครับ ก็เป็น FiFine H6 นะครับ คือตัวนี้ใครสนใจนะครับ ก็ลองไปดูที่ FiFine Thailand นะครับ หรือว่า ถามไปที่ Advanced Photo System คิดว่าคงจะมีเข้าตามร้านกล้องต่างๆนะครับ หรือว่า ร้าน gadget ต่างๆนะครับ มาอีกทีหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ เป็นรุ่น H6 นะครับ คือหูฟังเนี่ยมี 2 แบบนะครับ มี 2 แบบ แบบเป็นหูฟังอย่างเดียวนะครับ แล้วก็แบบนี้คือมีไมโครโฟนด้วยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Gaming Headset เลยนะครับ ราคานะครับ ราคา รู้สึกจะประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 ไม่ถึง 100จำไม่ได้เหมือนกันครับ ลองเข้าไปสอบถามดู เข้าไปใน Facebook FiFine Thailand ก็ได้นะครับ จะมี เป็น ad review ต่างๆ ก็สอบถามดูในนั้นได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทาง FiFine Thailand หรือว่าทาง Advanced Photo System ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปจัดที่ซื้อมาเลยนะ อันนี้ซื้อที่ Photo Fair นะครับ ก็ฝากหูฟัง FiFine ด้วยครับ